สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามารับฟังประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ล่าสุด นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีข้อความว่า วันที่ 11 เดือน 11 6 เดือนเต็ม ที่มันปลิดชีพ ปลิดลมหายใจ น้องไป ไอ้หลอด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และก็ได้พูดขึ้นว่า แหมแหม เพ้อเจ้อแต่เช้าเลยนะ คำว่าคิดถึงน่ะ ข้อนี้กูเข้าใจความรู้สึก แต่มันช่างดูสวนทางกับทางมึงมาก ในช่วงที่น้องชมพู่หายใหม่ๆ ดูไม่ดิ้นรน เวลานักข่าวถามหรือให้สัมภาษณ์ ก็ชอบพูดตลอดว่า นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว จะมาให้นั่งเสียใจเหรอคะ แถมพูดจาให้คำตอบแต่ละครั้ง มึงก็พูดไม่ตรงประเด็นทุกๆคำพูดของคุณ มันกลับไปกลับมา วันนี้พูดอย่าง พรุ่งนี้พูดอีกอย่างหนึ่ง หรือไม่จริงเถียงกูสิ ผมมีทุกคลิปย้อนหลังของพวกคุณหมดเลยนะ ฮ่าฮ่า เอาละทีนี้ รู้ว่าทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกของคุณ คุณรู้หมดว่าใครคือคนทำ แต่พวกคุณคือแม่ที่รักลูก ยอมตายแทนลูกได้ ก็ควรออกมาพูดซะ สังคมเขาต้องให้อภัย หากคุณลุกขึ้นมาบอกความจริง แฮชแท็ก สรุปน้องตายวันที่ 11 นะ แล้วใครกัน คือไอ้หลอดจ๊ะสาเพื่อนรัก ภายหลังโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น คนที่หนึ่งบอกว่า ไอ้หลอดคือใคร มันโผล่มาจากไหนอีก อีแม่ อมอะไรไว้ รีบคายออกมาได้แล้ว รอนานแล้วเนี่ย คนถัดไปบอกว่า น้องเสียชีวิตวันที่ 11 แม่บอก คนถัดไปบอกว่า เดี๋ยวอีแม่ก็หลุดออกมาเรื่อยๆ วันนี้บักหลอด พรุ่งนี้บักหยังน้อ คนถัดไปบอกว่า น้องเสียชีวิตวันที่ 11 จริงหรือสา คนถัดไปบอกว่า กูก็พอพร่ำเพ้ออีกตามเคย แล้วรูปอ่ะ เอาขึ้นมาโพสต์ทำไม แม่สาโทนี่ เขาเรียกหากินกับอะไรล่ะ งานนี้งงแท้เด้ คนถัดไปบอกว่าไผอีกล่ะบักหลอดนี่ คนถัดไปบอกว่าคิดว่านางน่าจะใช้เรียกแทนตัวลูกนางนะคะ เพราะน้องตัวเล็กเลยเรียกไอ้หลอด ยิ่งนานวันนางสาวิตรีก็ได้เริ่มหลุดคำออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเก็บความอัดอั้นตันใจมาไว้นานแล้ว พร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ ชาวโซเชียลก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ไอ้ที่ชื่อหลอดนี่ มีคนในหมู่บ้าน หรือคนบ้านใกล้เคียงหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นฉายาคนใดคนหนึ่ง หรือว่าใช่ลุงพลหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีเราก็ตัดออกไป แล้วนางสาวิตรีนี้หมายถึงใคร จนได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาพูดว่า และก็ได้ตอบกลับโพสต์ของสาวิตรีด้วยว่า ที่มีการออกมาเผยชื่อคนร้ายในครั้งนี้ แต่จะเป็นคนร้ายหรือคนก่อเหตุ ก็ต้องรอดูกันนะคะ หรือว่าผลของการที่ลุงพลปักธูปกลับหัว มันกำลังแสดงฤทธิ์เดชออกมา และบางท่านก็บอกว่า คุณไม่ต้องออกมาโพสต์เบี่ยงเบน ให้คนไขว้เขวเลย คุณนี่มันจริงๆนะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าอีก บางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ใครคือไอ้หลอดวะ คุณแม่ขาเงินรางวัลตั้ง600,000เลยนะ ออกมาพูดเลยค่ะแม่ พวกเราคงเริ่มที่จะได้รับรู้ความจริง ได้วันละนิดวันละหน่อยเลยนะ เพราะนางสาทนไม่ไหวแล้ว เริ่มที่จะหลุดออกมาทีละคำทีละคำ อีกท่านก็บอกว่า เมื่อไหร่คุณแม่จะสารภาพสักทีครับ เอาให้ชัวร์ๆนะคะแม่ขา บางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ยังไงกันนี่สา เมื่อก่อนตำรวจเคยบอกว่าน้องเสียชีวิตในวันที่ 12 แต่สาบอกว่าน้องเสียชีวิตในวันที่ 11 แต่ก็ไม่มีใครรู้จริงเท่าผู้ที่สูญเสียนะ เพราะเมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าทางด้านนางสาวิตรี ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่า ใครจะมารู้ดี รู้จริง เท่ากับผู้ที่สูญเสียล่ะคะ ก็คือตัวเขาเอง ที่รู้ความจริงทุกเรื่อง เมื่อวานนี้ก็ได้มีการโพสต์ ลงในกลุ่ม เรารักพ่อแม่น้องชมพู่ ก็เป็นคำปริศนาเช่นเดียวกันว่า เอ๊ะ ทำไมรู้ไปทุกเรื่อง ทำไมไม่บอกความจริง ว่าใครเป็นคนทำ และใครมีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง ทำไมไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไป ทำไมต้องกักคำพูดไว้ด้วย จากที่เราดูจากพฤติกรรม ทางด้านนางสาวิตรีนี้ ไม่ได้บอกหมดนะคะ คือจะพูด อ้อมมหาสมุทร แต่ไม่ยอมพูดตรงๆและไม่ยอมเปิดเผย พอเราถามจี้ถามจุดตรงประเด็นหน่อย ก็ตัดพูดเบี่ยงเบนไปทางอื่น มีแต่พูดปฏิเสธ ไม่ยอมกล่าวถึงเลย ฉันคิดว่าทางด้านครอบครัวนี้คงรู้ดีที่สุด ว่าใครคือคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่ และในที่สุดก็ยอมเปิดเผยออกมาแล้วว่า คนที่กระทำน้องชมพู่ก็คือไอ้หลอด แล้วไอ้หลอดนี้เป็นใคร และข้อนี้เราก็ต้องไปค้นหาคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมข่าวสาร และมีอะไรคืบหน้า เราจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จากชาวโซเชียล